ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกดาวกระจายนะครับ อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล มาดูกันครับว่าเป็นยังไง เออเรามากันพี่น้อง นำโดยเชคอาริฟีนอบูมุจาฮิด แบแอ แบเฮ แล้วก็แบฟาดินนะครับ นี่คือ ต้นทางที่เรากำลังไป อัลฮัมดุลิลละห์ แวะทำน้ำละหมาดเรียบร้อย ก็เตรียมตัวละหมาดกันครับตอนนี้พวกเรา กำลังเดินขึ้นบันได อันนี้เป็นสะพานครับสะพาน โอ้ครับ
นี่
นี่พี่น้องกำลังพูดคุยกัน ห้ามหยุดละรอละหมาด ละหมาดตรงไหนครับเช็ค
ละหมาดใส่รองเท้า
นี่เลยนะ
เช็คละหมาดใส่รองเท้าได้ไหม
ใส่ใส่
ใส่ได้ใช่ไหม
สุนนะใส่
สุนัขใส่ด้วย เออ
มันอยู่บนดินอ่ะมีสุนนะอยู่ไปใส่
นี่
ไปทราบบนเนี่ย
นะ
บนปูนเนี่ย
ใส่ได้
อ๋อใส่ได้
บนในฮารอมก็ใส่ได้รองเท้า
เอออืมใส่วะใส่ดิคนนะ
อืม คุณนะคุณนะให้ใส่อะไรนะ
ใส่ไหม
ใส่รองเท้าเวลาอยู่บนดิน
ใส่รองเท้า
อ๋ออยู่บนดินโอเคคุณนะใส่รองเท้าอยู่บนดิน
เฮ้ยเดี๋ยวโดด
โอเค
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
เป็นทางขึ้น น้ำตกครับ ก็โอเคนะครับ เป็นทาง คอนกรีต บางช่วงก็เป็นหิน เนี่ยครับ ต้องระมัดระวัง มันก็เป็นทางน้ำ เป็นลำธาร นี่ก็เป็นทาง ทางเทรลละ ผสมดินละ แล้วก็มีรากไม้ ก็ คล้ายๆน้ำตก ทั่วไปเลยครับ มาชาอัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์ ตอนนี้ก็อยู่กับปาดินรังท้าย ก็ปาดินก็ เป็น หน่วยเก็บ เก็บสัมภาระ เสบียง น้ำดื่ม อะไรนะไม่ทราบ ในฟาดินถืออะไรมาบ้างนะ
มีกล้อง อยู่กิน
เล็กๆน้อยๆ อะไร อ๋อ ระวังไม้ ระวังอะไร ระวังมด อ๋อมดที่ไม้
เประวัง
โอเคโอเค ฟาดินระวังมดที่ไม้ไม้ที่มด มาดูพี่น้องเดินกันต่อครับ เบเฮเบเฮ เบเฮนำนะครับเบเฮนำ โอ้ต้นไม้ต้นนี้ ดูรากดิมาชาอัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์ ดูราก โอ้ทางเริ่ม ลำบากขึ้นเรื่อยๆมีทาง อืม
อยากหาไม้ ตัดไม้เผื่อ
เอ้ย ทำอะไรครับ
เพื่อเจอแมลงที่อะไรไม่ใช่
อ่า
แมลงน่าจะใหญ่
เอ้ย
แมลงยักษ์
ต้องเดินขึ้น ต่อ เฮ้ยต้นไม้ต้นนี้ มาชาอัลลอฮ์ เอ๊ะ ระวังมือถือกันดีกว่านะ ดูทรงแล้วเดิน ถือด้วยลำบาก โอเค เดี๋ยวค่อยดูกันข้างหน้าอินชาอัลลอฮ์ ถึงจุดนี้ก็จะมีต้นไม้ขวางทาง ก็ต้องเดิน ต่อไป เช็คไปได้เบแอไปได้ เบเฮไปได้ เหลือ ผมกับแบฟาดิน ไปได้ป่ะ ไหวไหมฟาดิน ฟาดิน
เดี๋ยวเฮ้ยอย่าเพิ่ง
ไหวแต่ไปได้ไหม
ไหวแต่ไปได้ไหม เป็นคำถามที่ดีครับ เอ้ยทางนี้ไปได้นี่ นี่
ไปเลย
เฮ้ย น่าสนใจ เสียดายไม่มีใครถ่ายผมเดินข้ามตรงนี้ไป นั้นก็ถือว่าผม ไม่ถ่ายตัวเองแล้วกัน นี่ก็เป็นทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ดูความชัน ดูลำธารน้ำ นะครับ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ ทีนี้ดูครับที่เราไปกันต่อ นู่น โอ้โห กับเวลาค่ำๆเวลานี้ ยังไงต่อเนี่ย อืม
ภาคภาค ผมไม่ไปแล้ว ฮะ ตรงไหน
ฮะ ไม่ไปแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเลย
ไม่ต้องมี
ทาก
อยู่กับ
ปัดจ้ากูไม่เอาเลย
อ๋อ
ไม่
ผมเห็นผมเห็นเมื่อกี้
เอานี่เลยเดินกลับได้ไหม
เด้อเด้
ต้อง
อ
เบ้ กลับมา
ไปนี่ไปกับเช็คไหม
มามามา
ไปกับเช็คไหม
เอ้ยยังไงอ่ะไปไปแล้ว มันอีกไกลแม่เช็ค
ผมว่าจะไปตรงนี้
มึงนั่นเองใช่ไหม แม่นิดเดียวเองแม่
ไม่ไปแอร์มาเราตรงนี้ผมว่าจะเรา สวยดีตรงนี้ เห็นไหม ไปเวลาเลย
แม่เสียดาย แม่แอร์ถอยไปก่อน แต่ก็ดีแล้วครับ ทำดีแล้วครับ โอ้โห เราอยู่ที่นี่ โอ้ ต้นไม้ใหญ่หลายต้น เราอยู่ในป่า
ทำมาแล้ว
ฟู โอ้มาถึงนี่แล้วครับ จุดที่เราไปต่อไม่ได้ ตอนนี้ก็คือ
อ๋อ
เปิดเส้นทางใหม่ เราจะไปกันต่อทางนี้
เรามาที่ ทิศทางไง
อ๋อทางนี้ปิดทาง อ๋อทางนี้นะ
ลงนะ
โอเคเช็คพาหลง โอ้ทำดีละพอดีระวังด้วย มาถึงจุดเล่นน้ำจนได้ครับแล้วตอนนี้ก็ข้าม <coughs> ตอนนี้กำลังข้ามฟากมา เพื่อจะไปที่จุดเล่นน้ำข้างหน้านู้น ทำดินนะ เป็นไงบ้างพัดดิน อ่ะถือของต่อ ไหวเปล่า ถือของถือของได้ดู เออทำดินละ ตรงนี้ถือกล้องถ่ายไปด้วยเดินไปด้วยได้อินชาอัลลอฮ์ ก็ต้องเดินอย่างระมัดระวังเพราะทางมันก็ ธรรมดา ของการเดินริมทางน้ำนะครับ ฟาดิน เอากล้องไปก่อนได้ไหม เดี๋ยว ฟาดินช่วยถ่ายวิดีโอช็อตเล่นน้ำนิดนึงก่อนจะปิดคลิปนี้เพราะว่าแบตจะหมดแล้ว ก็เล่นน้ำได้แป๊บเดียว โอเค มาถึงน้ำตกถ้าไม่โดนน้ำถือว่ามาไม่ถึง แต่นุ่น <laughs> พี่เครื่องหมดแล้ว เออตอนนี้รับยากแล้วขอบคุณนะ โอ้ยน้ำอะไรนะ อะไร
นี่ลงน้ำเนี่ย จะได้
ไม่เป็นไร
ก็ใส่ในซองให้